สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน กบก็จะอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ คลิปนี้กบถ่ายตั้งแต่หลังจากที่คุณอำนาจไปประชุมนะคะ ทุกคนไปประชุมกับทางอพาร์ตเมนต์นะคะ ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะ แล้วก็เขาก็บอกอย่างที่ทุกคนพอจะทราบนะคะ เขาบอกว่าเขาก็จะทำรั้วนะคะทำรั้วขึ้นนะคะ คือปกติเนี่ยเวลาพวกเราออกไปไหนเนี่ย เราก็จะเดินผ่านโซนตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นที่จอดรถของเรา กบก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและการอัปเดตต่างๆนะทุกคน ก็คือขยะเยอะมากนะคะ เขาเขาเข้าไปอยู่ในช่องตรงกลางนะทุกคน แล้วเขาก็ขยะตรงนั้นอะออกมากองเอาไว้นะทุกคน มันมีขยะตรงตรงช่องระหว่างรั้วของเราแล้วก็รั้วของเพื่อนบ้านนะทุกคนจ้ะ เขาก็เก็บและคลีนขยะนะ อยากบอกว่าพื้นที่นะคะ ตั้งแต่หน้าปากซอยนะ ตั้งแต่ฝั่งทางนู้นนะ จนถึงตรงนี้ก็คือยาวยาวมากนะคะทุกคน
อ่ะแอบมาฝั่งนี้
ทุกคนกบอยู่ฝั่งนี้ <laughs> นี่นี่ตึกของกบ ทุกคนเชื่อไหมกำแพงของกบอะกำแพงที่อยู่อะอ่ะที่รักจับกล้อง <laughs> กำแพงที่ที่ฝั่งนี้ก็คือเตี้ยแค่นี้เอง เตี้ยแค่นี้เอง เดี๋ยวไปดูกำแพงฝั่งฝั่งเรานะกบไปยืนแบบไหน สูงไปสูงนู้น แต่พื้นดินฝั่งนี้มันต่ำมันสูงไง ฝั่งเนี้ยคือสูงพื้นดินสูงกว่านี่
นี่เลย
นี่ไงพี่เอพี่ชายบอกว่าเนี่ย
ฮะ
มองแค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามีคนเดิน นี่ของเราฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่งของเรา เนี่ย เห็นไหม
อืม
เห็นไหมคะ พวกโจรก็สบายเลย เป็นไงล่ะ นี่มาฝั่งนี้ หมู่บ้านฝั่งนี้สวยนะ ห้องเขาก็โอเค แดดดีปลอดโปร่งไหมแล้วเนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้เรามองเห็นฝั่งนู้นเปี้ยเลยดูดิ ไม่ต้องมองเห็น เพราะมันสูงไง ใช่ไหม
ครับ
โอเค ตอนนี้เขาก็กำลังเอารั้วมาแล้วค่ะ ทุกคนจะเริ่มนะคะ เริ่มทำเริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้ ก็คือเขาก็น่าจะทยอยทำแหละทุกคน เพราะว่า ก็ความปลอดภัยของลูกบ้านใช่ไหม เห็นไหมคะทุกคนเขาก็เอารั้วน่ะไปรั้วเนี่ยเนี่ยเขาเริ่มทำมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณอำนาจเป็นคนถ่ายนะทุกคนเนี่ยเขาเริ่มทำมาจากตั้งแต่ปากซอยเนี่ย จะเรียกว่ายังไงดีนะคะ ทุกคนเริ่มทำมาจากฝั่งโน้น จนมาถึงตรงนี้แล้วทุกคน คือเขาก็ทยอยทำเรื่อยๆนะทุกคนจ๋าก็ถือว่าสำหรับกบนะกบรู้สึกว่าโอเค ถือว่าเขาก็ทำแบบรวดเร็วเหมือนกันนะทุกคน เห็นไหมคะ เขาก็วาง เนี่ยคนที่เป็นรถทรัคอยู่ข้างหน้านี่ก็คือคนทำรั้วนะทุกคน คุณอำนาจก็เจอแล้วก็ถ่ายมาให้หนู เพราะว่ากบบอกคุณอำนาจว่าที่รักเวลาที่รักลงไปข้างล่าง ถ้าที่รักเห็นอะไรอัปเดตน่ะ ที่รักถ่ายวิดีโอมาฝากหนูหน่อยนะ เพราะว่าหนูอ่ะ ไม่ได้ลงไปไงทุกคน หมายความว่ากบอ่ะไม่ได้ลงไปข้างล่าง นานๆกบจะลงไปข้างล่างสักที ถ้าไม่ใช่วันหยุดกบก็ไม่ได้ลงไปนะ ถ้ากบลงไปก็ลงไปคนเดียวก็ รอคุณอำนาจดีกว่า <laughs> นี่คุณอำนาจลงมา จะไปทำงานนะคะทุกคน คุณอำนาจตกใจ เอ้า เขาทำมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ คุณอำนาจก็ ก็ตกใจ อะไรเร็วนะ อะไรแบบเนี้ย แล้วช่วงที่เขาทำรั้วเนี่ยทุกคนฝนตกเห็นไหม ถามว่าอันตรายไหม กบก็เสียวๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องใช้ เอ่อ ไฟใช่ปะ เขาทำกันไม่กี่คนเองเนาะทุกคนดูวิธีการทำของเขา มันก็ไม่ได้ยากนะ สำหรับ สำหรับกบคือเหมือนกับมันมีรั้วมันก็ ทิ่มลงไปตรงรั้ว อ่า รั้วเหล็กใช่ไหมคะ มันจะมีซิกซี่ ซี่ซี่แล้วก็ทิ่มลงไปเห็นไหม มันก็เหมือนกับ เอาเหล็ก มาไว้บนบล็อก แล้วก็ใช้แค่ ยิง ยิงน็อตลงไป เออ ทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่แรกเนาะทุกคน ต้องรอหรือเปล่า ต้องรอให้เกิดเรื่องหรอทุกคนถึง ถึงที่ ถึงจะ จะมาทำแบบนี้ บางครั้งกบก็รู้สึก เออ ทำไมต้องรอให้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยเนาะ ถึงแบบ ถึงแบบมาทำแบบนี้อ่ะ ภาษาแบบสุภาษิตไทยบ้านเราก็จะบอกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกเนาะ ถูกไหมคะ คุณอำนาจก็ส่ายกล้องแบบรวดเร็วนางไม่อยากจะถ่ายโดน อ่า คนทำไง นางก็สายเร็วนิดหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ช่วงที่ทำก็คือฝนตกอ่ะ ก็คือแบบ ฝนตกอ่ะ เขาถามว่าเธอ คุณอำนาจบอกเธอทำ เธอถ่ายไปไหน <laughs> เธอถ่ายไปไหน เธอถ่ายลงอะไร <laughs> ขำๆนะทุกคน ทุกคน กบไม่ได้ลงมาจากบ้านหนึ่งอาทิตย์ อ๋อ นึกว่าทำเสร็จ ยังทำไม่เสร็จ ทุกคนเขาทำรั้ว ยังทำไม่เสร็จนะ ทุกคน นี่ ก็ค่อย เขาค่อยทยอยทำทุกคนจ๋า ทำ ตอนที่คุณอำนาจถ่ายให้กบ ก็จะทำ จนถึงต้นไม้ต้นนั้น แล้วก็วันฝนตกก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็ ไปถึงตรงนู้น ทุกคน เห็นไหม ยังไม่เสร็จ เขาทำเขาทำให้มันเท่าๆกับรั้วฝั่งนู้นเลยอะทุกคน ฝั่งนู้นก็คือฝั่งบ้านของ อันนี้ฝั่งทางนู้นก็คือบ้านเช่าของพี่ชายนะ อพาร์ตเมนต์ที่พี่ชายกบเช่าอยู่ นี่ค่ะ ก็โอเคแต่ยังไม่แต่ยังทำไม่เสร็จนะทุกคนยังเหลืออยู่กี่ช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือประมาณห้าช่อง ประมาณห้าช่องนะ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคน วันนี้กบก็จะออกไปข้างนอก ทุกคนแต่เขาก็ทำสูงนะ เห็นไหม สูง สูงเท่ากับ จริงๆมันแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ทำสูงขึ้นไป แล้วแล้วมันเป็นรั้วแบบ เป็นเหล็กแบบเนี้ย เป็นเหล็ก เป็น เป็นเหล็กแบบนี้ทุกคน เออ ก็โอเค แบบนี้ก็โอเคทุกคนจ๋า อย่าง อย่างกบจะให้ทุกคนดูนะ ว่า อ่ะ กบอยากบอกว่าฝั่ง ฝั่งข้างขวาน่ะ ทุกคน ฝั่งข้างขวาน่ะ ก็คือ ก็คือข้างขวาฝั่งข้างขวาเนี่ย ก็คือแบบว่าเขาสูงกว่า กว่าเรานะทุกคน ฝั่งอพาร์ตเมนต์ฝั่งพี่ชายกบฝั่งนู้นน่ะ เขาสูงกว่าเรา เดี๋ยวกบจะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะว่ากำแพงอ่ะ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่กำแพงสูงกว่านะ พื้น พื้นดินของเขาอ่ะ สูงกว่า สูงกว่า อ่า สูงกว่า สูงกว่าพวกเราอ่ะ กบชอบจินตนาการ คุณอำนาจมา <laughs> กบมาถ่ายคุณอำนาจมา เห็นเมีย เอ๊ะ ทำไมเมียนานมาจังเลย <laughs> ทำไมเมียไปนานจัง รอนานใช่ไหม <laughs> คนดูกำแพงของกบ ฝั่งนู้นน่ะ กำแพงฝั่งพี่ชายฝั่งนู้นน่ะ กบมีคลิป กบยืนอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย กบยืนอยู่ตรงนี้ เนี่ย กบยืนอยู่แถวนี้แหละ เชื่อไหมว่า ว่ากำแพงกับ กำแพงกับตัวของกบเท่ากันน่ะ คิดดูว่าฝั่งนู้นเขาสูงแค่ไหน กบกำลังจะบอกว่า กบคุยกับคุณอำนาจว่าถ้าน้ำ ถ้าน้ำมันท่วม เราอะต้องโดน ต้อง ต้องโดนท่วมก่อน เพราะว่าฝั่งนี้เขาสูงมากเลยเนาะ ฝั่งนู้นเนาะ ที่รักเนาะ
กระโดดไปฝั่งนั้นก็จบ
ถ้าน้ำมัน ถ้าน้ำมันลงมาปุ๊บ ท่วมพวกเราเลยนะ แต่พวกเราห้องพวกเรามัน มันสูงเหมือนกันไง ชั้นสองมันก็เลยโอเค โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตไปอีกทีนึงว่าเขาจะมาทำเสร็จตอนไหนนะคะ
อ๋อได้ว่าเสียงแล้วไม่ใช่ปะ
ยัง
บอกแล้ว
เหลืออีกประมาณห้าช่อง
อย่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวกบจะซูมให้ดูนะ นี่ ทุกคนจ๋า รั้วนะ เสร็จแล้วค่ะ จากข้างหน้าสุดแล้วก็มา จุ๊บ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 คุณอำนาจอยู่นั่น เสร็จไปถึงตรงนู้นแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ รั้วของเรา นี่กบซูมให้ดูนะ ใช้เวลา ตั้งที่รักใช้เวลาถึงเดือนไหม ตั้งแต่วันประชุมจนถึงวันนี้ ประมาณหนึ่งเดือนนะทุกคน นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจ๋าถือว่าโอเคนะ ก็สูงอ่ะ ก็สูงกว่าฝั่งนู้นอ่ะ หรือว่ากบมองยังไง ก็สูงกว่าฝั่งนู้นนะ เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกอย่างจะปลอดภัยนะคะ